แต่ล่าสุดล่าสุดพี่โอไม่เอาลุงยังมีสมการนี้นะฮะมีสมการนี้ตอนนี้และเป็นสมการที่กำลังคุยตอนนี้ไม่มีทั้งลุงไม่มีทั้งก้าวไกลสุดยอดมากคนคิดคือสุดยอดในการคิดคือแบบนี้เกินสองเจ็ดศูนย์แน่นอนเพื่อไทยมีภูมิใจไทยมีประชาชาติมีชาติไทยพัฒนาชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้าไทยสร้างไทยสังคมใหม่เพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทยเสร็จแล้ว ไม่เอาพรรคสองลุงแต่เอา บางก๊กบางกลุ่มในพรรคสองลุงเข้ามา
อืม
ผิดไหมฮะพี่โอ
อืม
เวลาโหวตนายกอ่ะผมถามพี่โอเวลาโหวตนายกเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ไหม
เสียงผ่าน เป็นเอกสิทธิ์ครับ
แต่เช็คไปเช็คมามีเสียงที่ผ่านอ่ะสิบยี่สิบเสียงมาจากพลังประชารัฐ
อืม
สิบยี่สิบเสียงมาจากรวมไทยสร้างชาติ
อืม
แบบนี้ผิดไหม
ผมว่าตอนนี้
สูตรนี้เหรอ
สูตรสูตรว่าด้วยเรื่องสองเจ็ดศูนย์กำลังเป็นสูตรที่กำลัง
ตัวนี้
ตั้งไข่กันอยู่และคุยกันอยู่ครับว่าจะแก้เกมนี้และให้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
โอ้ ครับ
โดยไม่มีก้าวไกลได้อย่างไรครับ
โอ้
สูตรนี้จะเป็นทางออกให้กับเพื่อไทยที่ไม่กระเทือนไปถึงหนึ่งคุณเศรษฐาทวีสินสองคุณอุ๊งอิงสามคุณหมอชลน่านสี่คุณทักษิณชินวัตร
โอ้ไม่มีก้าวไกล และไม่มีพรรคสองลุงแต่สมาชิกสสของพรรคพลังประชารัฐสสของพรรครวมไทยสร้างชาติโหวตให้คุณเศรษฐาและก็เสียงเกิน
อืม ใช่
สามร้อยหรือว่าสามร้อยสิบหรือว่าอะไรแต่เกินสองร้อยเจ็ดสิบแล้วกัน
เกิน ครับเกิน
เกินแน่นอนและเป็นนายกรัฐมนตรีสูตรนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมด้านการเมืองที่น่าสนใจนะแต่ว่าหัวหน้าพรรคเขาจะเห็นด้วยไม่ด้วยเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้แต่ตอนนี้เขากำลังตั้งไข่กันอยู่ครับ
เออ <laughs> เป็นไง
ตั้งไข่และมีการพูดคุยกันแล้วด้วย
โจทย์ของเพื่อไทยตอนนี้ดูนี่เลยครับจะรู้เลยว่าโจทย์ควรเลือกทางไหนนะฮะโจทย์แรกเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อไทยนี้ในกลุ่มสามหนึ่งสองเราแยกให้เห็นก่อนนะ
อ่า อ่า
ว่าสามหนึ่งสองเนี่ยเพื่อไทยกับก้าวไกลใครเป็นมิตรบ้าง
อ่า
ใครเป็นมิตรของก้าวไกลใครเป็นมิตรของเพื่อไทยในสามหนึ่งสองก่อนนะ
ครับ
ก้าวไกลเนี่ยมีหนึ่งห้าหนึ่งมิตรของก้าวไกลคือ
เป็นธรรมครับ
เป็นธรรมครับไทยสร้างไทยเป็นไหม
ดูการแถลงของไทยสร้างไทยวันนี้ครับ
ออกไปทางไหนแล้วครับ
อ, ออกไปทางบอกว่า ไทยสร้างไทยมีแนวคิดชัดเจนครับ
ครับ
ไม่สนับสนุนการแก้ไขและล้มล้างสถาบัน แน่นอน
เออเพราะฉะนั้นจากหนึ่ง
แต่ไม่เอาด้วยกับเรื่องของการสืบทอดอำนาจเห็นไหม
นั่นแหละสิเพราะนั้นถ้า ไทยสร้างไทยอยู่ตรงนั้นก็หนึ่งห้าแปดแต่ถ้าลบไปก็แค่หนึ่งห้าสอง
อืม
ก็แล้วแต่นะนี่ขั้วของก้าวไกลนะขั้วของเพื่อไทยนี่เขายืนอยู่หนึ่งสี่หนึ่งก่อนนี่ของเพื่อไทยประชาชาติเก้านี้แน่นอนไหม
ครับ แน่นอนครับ
แน่นอน เพื่อไทยรวมพลังแน่นอนไหม
แน่เป็นแช่แป้งครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
พลังสังคมใหม่แน่นอนไหม
แน่นอน
ล้านเปอร์เซ็นต์เสรีรวมไทยจะอยู่ก้าวไกลไหม
โอ้แน่นอนครับ
แน่นอนเพราะนั้น
นี่นี่
อะไร
คุณตัดพรรคพรรคเล็กไปได้ยังไงวันนี้มีพรรคเล็กสามสี่พรรคตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวได้อยู่ตรงนี้อยู่นี้
รวมพลังมาโหวตให้เพื่อไทยนะแต่ไม่เอาก้าวไกลครับ
ไอ้นี้เราแยกเฉพาะสามหนึ่งสองก่อน
อ่า
เขามีหนึ่งห้าสี่แต่ถ้าไทยสร้างไทยมาอยู่นี่นี่เป็นนู้นเลยเป็นหนึ่งหกศูนย์เลยนะเพราะฉะนั้นโดยรวมๆตอนนี้ก้าวไกลมีเยอะ
อ่า พี่วีเขาพูดไม่ได้
เพื่อไทยมีเยอะ
<laughs> เขาพูดไม่ได้ว่าผมมีเสียงมากกว่าคุณนะ
พูดไม่ได้แต่ให้เห็นถึงโครงสร้างอำนาจหรือว่าไอ้ฐานต่อรองข้างในสามหนึ่งสองเพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อไทยเป็นแกนเนี่ยเขามีทางเลือกอยู่
เออ ครับ
สองสาม ทาง
อืม
ทางแรกเลยเนี่ยไปจับกับก้าวไกล
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างจะลิบหลี่มากเพราะถ้าจับตรงนั้นเดินต่อไปไม่ไหว
นี่ผมฟังเพื่อไทยมานะ
ว่า
ผมบอกเดิมทีเรามัดกันแปดพรรคหนุนกันไปเต็มที่เพราะสถานการณ์มันบีบบังคับเรา
ครับ
แต่สถานการณ์ตอนนี้หลังจากที่เราเป็นแกนเรารู้แล้วว่าคนที่เราร่วมอ่ะพร้อมที่จะถล่มเราทุกเมื่อไว้ใจไม่ได้อ่ะครับนี่
ครับ อันที่สองเพื่อไทยมีทางเลือกอะไรตอนนี้คือเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่า มีต่อต้านการสสสองพรรคลุง
อืม
กับภูมิใจไทยด้วยนะ
อืม
เห็นไหมฮะตอนนี้ทางก้าวไกลออกมาแถลงเรื่องของพรรคภูมิใจไทยวันนี้ก็แถลง
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งภูมิใจไทยพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติถูกต่อต้านทั้งสามทั้งสามพรรคนี้นะครับมีเสียงร่วมกันคือหนึ่งสี่เจ็ดพี่โอ๋ยังหนึ่งสี่เจ็ดกับหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยใกล้เคียงกันไหม
พี่วีเอาหนึ่งสี่เจ็ดนั่นนะมารวมกับหนึ่งห้าสี่นะมากกว่าฝั่งนี้ทันที
ก็เขาแน่นอนนะฮะก็แน่นอนแต่ว่าเขารู้แล้วถ้าเอาถ้าหนึ่งสี่เจ็ดเข้าร่วมเนี่ยก้าวไกลไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นสาระสำคัญคือก้าวไกลต้องถล่มกลุ่มหนึ่งสี่เจ็ด
อ่า ครับ อืม
ถล่มทั้งภูมิใจไทยถล่มทั้งสองพรรคสองลุงว่าสืบทอดอำนาจ
ใช่ ใช่
เพื่อที่จะปิดโอกาสในการเพื่อไทยจะจับตรงนี้
ถูกต้อง
ถ้าเพื่อไทยจับตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องอุ้มก้าวไกลต่อไปไหม
อืม
ไอ้นั้นอีกทางหนึ่งอันที่สองถ้ากรณีไม่มีไม่มีหนึ่งสี่เจ็ดนี้ กลุ่มอื่นเสียงแบบแกว่งๆอีกตัวแปรอีกสี่สิบเอ็ดล่ะ
สี่สิบเอ็ดเสียง
เอาไปรวมตรงไหนได้บ้าง
นี่คือคิดกันแต่โจทย์เนี่ยยังไม่ตกผลึกพี่วี
เหรอ
ยังไม่ตกผลึกเพราะว่าเจอสกัดกั้นบอกว่าไปรวมกับของเดิมเป็นขั้วต่ออำนาจเดิมและคุณประกาศไว้
ครับ ถูกต้องไหม
มันทำให้ขยับไม่ได้ครับเมื่อขยับไม่ได้ตอนนี้ต้องทำวิธีเดียวครับ
คือ
ทำยังไงได้ สลัดก้าวไกลที่ก่อแข้งก่อขาออกให้ได้
<laughs> ก้าวไกลก็ต้องทำลายความชอบธรรมของพรรคที่เพื่อไทยจะไปร่วม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพรรคสองลุง
อืม
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติและพรรคภูมิใจไทยวันนี้เนี่ยฮะคนนี้มาพูดถึงเรื่องของการถือหุ้นของเลขาธิการพรรค ภูมิใจไทยศักดิ์สยามชิดชอบอีกรอบหนึ่ง
ปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลครับ
นี่ตั้งแต่อภิปรายแล้วนะ
คือหนึ่งในสสของพรรคก้าวไกลสมัยแรก อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมศักดิ์สยามชิดชอบ
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของการถือหุ้นการแจ้งบัญชีการโอนเงินการให้เงินและหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทบุรีคอน
ครับ บุรีเจริญ
เจริญคอนสตรักชั่น
ข้อมูลที่หจก.บุรีเจริญเนี่ยไม่เปิดเผยชี้เห็นว่าหลังจากโอนหุ้นแล้วเนี่ยไม่มีการโอนหนี้สินก้อนนี้ออกไปด้วยในเอกสารที่มัดตัวว่าหนี้สินจำนวนนี้ยังเป็นของนายศักดิ์สยามชิดชอบ
อืม
คือเป็นเจ้าของบริษัทอยู่ไง
ใช่
และวันนี้คุณศักดิ์สยามก็ถูกถามเรื่องนี้ไม่ได้มีหุ้นนี้มาตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งปีหกสองเดี๋ยวจะให้ทีมกฎหมายรวบรวมข้อมูลแล้วชี้แจงกับสื่อมวลชนในวันพรุ่งนี้เอ้าแล้วทำไมไม่ชี้แจงไปเลยล่ะครับ
อ่า ก็จำไม่ได้ <laughs> ต้องไปดูไอ้เอกสารไอ้ข้อมูลเหล่านี้เขาจำไม่ได้ว่าใครถือหุ้นเป็นยังไง
ตอนตอนตอนอภิปรายก็ข้ามวันเหมือนกันนะ
ตอนอภิปรายก็ดูแล้วชี้แจงแล้วแต่กรณีนี้คุณประกรณ์วุฒิไปพบมาอีกว่า
ครับ
ไอ้หุ้นเนี่ยยังไม่ได้โอนออกไปยังอยู่ในชื่อนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือการ ตัด ความชอบธรรมที่เพื่อไทย
มุ่งมาที่อะไร
จะไปเอา
พรรคอะไร
ภูมิใจไทยมาเอ็กกัน
อ้าวนั้นตัดความชอบธรรมไปพรรคหนึ่งแล้วนะฮะ
อ่า ครับ
อันที่สองและพรรคสองลุงรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐล่ะ
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่เอาเนี่ยทางเพื่อไทยจะเอาไงเราไม่ได้ถามท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
หมอชลน่านศรีแก้ว
ถึงตอนนี้ยังเอายังเอาอยู่ไหม
หมอว่าไง
ฟังไหม
ไปฟังคุณหมอชลน่านศรีแก้วครับ
เกิดขึ้นให้ได้ขณะนี้เนี่ยไม่ครับ ใน ในมุมผมขณะนี้นะแล้ว ก็ต้องพยายามทำพยายามทำไม่ให้เกิดขึ้นให้ได้ ไม่ไม่ใช่ห่วงตัวเองนะที่ผมจะต้องลาออกนะไม่ใช่นะ แต่ว่าหลักการโดยรวมแล้วเนี่ยมัน มันน่าจะมีปัญหา นะครับมันน่าจะมีปัญหาไม่ว่าเรื่องของ วิธีคิดอุดมการณ์การทำงานนะครับกระแสต่อต้านอะไรต่างๆ